สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิป เปิดตัว พรรคการเมือง ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย เป็นพรรคที่ เป็นแบบธรรมชาติ คือพรรคที่ไม่ได้อยู่ภายใต้กฎหมายพรรคการเมือง ซึ่งเป็น กฎหมายที่ผิดนะครับ รัฐธรรมนูญเขียนให้ผิด และรัฐธรรมนูญที่เราใช้ก็เป็นรัฐธรรมนูญประเภท ที่ผิดอีก คือรัฐธรรมนูญแบบประเภทถูกประเทศไทยไม่ใช้ เราเลือกใช้รัฐธรรมนูญประเภทผิด คือสร้างรัฐธรรมนูญผิดประเภท เพราะประเภทที่ถูกนั้นจะต้องรอ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปี จึงจะเขียนรัฐธรรมนูญจึงจะ มันจึงจะเสถียร ประกาศใช้กฎระเบียบไปก่อนให้เสถียรหมายว่าแก้ไขกฎระเบียบไปแล้วมันเสถียรแล้วก็จึงเอากฎระเบียบที่เสถียรนะที่ผ่านมา สิบ ยี่สิบ ปี มาเรียงร้อยใหม่เป็นหมวดหมู่แล้วจึงตราเป็นรัฐธรรมนูญนั่นแหละ การทำรัฐธรรมนูญที่ถูกต้อง รัฐธรรมนูญที่แท้จริงมีหน้าที่สองอย่าง หนึ่งรอ สองพิทักษ์ คำว่ารอนี่คือ รอให้ชาติพันธุ์สีผิวนั้น ประกาศใช้การปกครองแบบรสนิยมของตัวเองแบบไหนก็ได้ประกาศไปก่อนในช่วงประกาศยังไม่มีรัฐธรรมนูญฮะประกาศเป็นอย่างประเทศไทยเราเป็นเรามีพระมหากษัตริย์ก็ต้องประกาศเป็นพระราชกฤษฎีกา ปกครองไปด้วย ระเบียบว่าด้วยเรื่องนั้นเรื่องนี้นะ ไประยะหนึ่งจนกระทั่ง พบว่ามันมีข้อบกพร่องก็แก้ไข แล้วเวลาแก้ไขทูลเกล้าแค่อาทิตย์สองอาทิตย์ ก็ส่งลงพระบรมราชไทยได้นะครับเป็นแบบนี้ เดือนนึงก็ยังได้ก็ยังทันสถานการณ์อยู่นะเพราะนั้นมันแก้ได้ไวแก้ได้ไวแล้วใช้ไป เวลาเจอปัญหากลับมาซ้ำอีก เราเอาอยู่ ครั้งที่สองเอาอยู่ครั้งหนึ่งอาจจะยังกระท่อนกระแท่นครั้งที่สองเอาอยู่นี่เสถียรแล้ว นะพอมีครั้งที่สามเสถียรแล้วเห็นว่าเสถียรแล้วนั่นแหละเขาจึงเอากฎระเบียบที่เสถียรแล้วนะ ไปเรียงร้อยเป็นหมวดหมู่แล้วตราเป็นรัฐธรรมนูญนั่นคือการทำรัฐธรรมนูญที่ถูกต้อง แต่ประเทศไทย ไม่เคยนะครับไม่เคยเลยครับ never and ever และจะ forever ต่อไปคือหมายว่า ไม่ไม่ไม่มาเสียเวลา ทำอย่างนี้ประเทศไทยประกาศเลยใช้รีบเลย ประเทศใดรีบเร่งรีบมีรีบเขียนรัฐธรรมนูญเอารัฐธรรมนูญมันนำเป็นสรณะหรือเขียนสั่งทุกอย่างไว้ให้รัฐธรรมนูญสั่งให้ทำ อย่างนี้ประเทศนั้นก็จะมีรัฐประหารรออยู่ข้างหน้าและประเทศไทยก็มีรัฐธรรมนูญมา ยี่สิบ ฉบับ มันจึง ผิดหลักเพราะหลักเขาก็บอกอยู่แล้วว่าห้ามรีบ ประเทศใดรีบเร่งรีบมีรีบเขียนรัฐธรรมนูญประเทศนั้นก็จะมีรัฐประหารรออยู่ข้างหน้าและประเทศไทย ร่างรัฐธรรมนูญกันมากี่ครั้ง รัฐประหารกี่ครั้งรัฐธรรมนูญร่างเป็นฉบับที่เท่าไหร่แล้ว หลักฐานแบบนี้เขาเรียกว่า มันชัดแจ้งแล้วชัดแจ้งแล้วว่าเราเดินในเส้นทางที่ผิด และผิดมาถึงเก้าสิบปีเพราะฉะนั้นถึงเวลาที่จะต้องสั่งยกเลิกนั่นเอง แล้วก็ ใช้ เส้นทางใหม่ เป็นรถแบบสองที่ผมออกแบบไว้ นะ รถแบบสอง ใช้เวลาสองปีแต่รถแบบหนึ่งของรัฐบาลตู่นั้นใช้เวลายี่สิบปีขณะนี้ท่านอยู่ในรถแบบหนึ่งกันอยู่นะครับแล้วถ้าจะจัดให้เลือกตั้งนี่ก็คือรถแบบหนึ่งนั้นแบบเดิมนั่นเอง แล้วก็ยังอยู่ในวงจรอุบาท เก่าการเมืองเก่าๆออกไม่ได้แต่ที่นี่พาออกจากวงจรอุบาทและไปเกิดใหม่เป็นชาติมหาอำนาจ ดังนั้นขอเชิญชาวไทยทั้งหลาย เลือก พรรคการเมืองที่เป็นแบบธรรมชาติไม่ได้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญนะ ผมจึงมาประกาศตัวเป็นพรรคการเมืองใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเพราะเป็นพรรคที่มีชื่อว่า ครอบครัวไทยมหาอำนาจนั่นเอง ดังนั้นบ้านทุกหลัง จึงเป็นสมาชิกพรรคโดยอัตโนมัติและคนที่อยู่ในบ้านนั้น ที่มีบัตรประชาชน จึงนำบัตรประชาชนนั้น มาเลือกตัวเองนั่นเองนะฮะไม่เลือกพรรคการเมืองอีกแล้วนะครับเป็นแบบนี้ ผมจึงมาประกาศอยู่บนจั่วหน้าบ้าน บนหลังคาบ้านนี่แหละครับเพื่อให้บ้านทุกหลังได้ตื่นรู้ว่า บ้านทุกหลังนั้น เป็นสมาชิกพรรค แล้วท่านเป็นพรรคที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เพราะในบ้านแต่ละหลังมีบัตรประชาชน เพียงแต่ประชาชนนำบัตรประชาชนมายืนยันว่าฉันจะปกครองประเทศเองแล้วไม่เลือกพรรคการเมืองใดๆทั้งสิ้นฉันเลือกตัวเองไปเป็นรัฐบาลเลยอย่างนี้ฮะ ท่านก็จะได้เป็นรัฐบาลอย่างแท้จริงเพราะเสียงของทุกๆบ้าน มันสมบูรณ์ในตัวโดยไม่ต้องเลือกตั้ง ไม่ต้องไปเลือกตั้งฮะเพราะเราไม่ได้อยู่ในกฎหมาย การเลือกตั้งเนี่ยไม่ได้อยู่กฎหมายเอกพรรคการเมืองแบบนั้นที่นี่เป็นพรรคโดยธรรมชาติ เพียงแต่ท่านส่งใบแสดงเจตจำนงเอาบัตรประชาชนวางในใบแสดงเจตจำนงส่งใบเจตจำนงมาซึ่งมีคำสั่งสิบคำสั่งที่จะต้องปฏิบัติ นั่นเป็นการใช้อำนาจอธิปไตยของท่าน แบบที่เรียกว่า ออกฤทธิ์ออกเดชได้ปกติท่านไม่ได้ใช้บัตรประชาชนเพื่อเป็นคำสั่ง ท่านใช้บัตรประชาชนเพื่อไปเลือกโจรที่สุด เบอร์นั้นเบอร์นี้ในคูหาเลือกตั้งเสร็จแล้วก็มานั่งดูโจรที่สุดเล่นกันในรัฐสภากันอย่างเละเทะอย่างที่ท่านเห็นทุกวี่ทุกวันนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นเลิกขบวนการ เก่าๆโง่ๆที่เลือกที่ขยันทำอย่างเงี้ยไม่ต้องทำอีกแล้วเขาจัดเลือกตั้งก็ไม่ต้องเลือก นะไม่ต้องไปอยู่ในเส้นทางรถแบบรถแบบหนึ่ง ท่านต้องเปลี่ยนเส้นทางมาใช้รถแบบสองซึ่งเป็นเส้นทางที่ท่านต้องเลือกตัวเอง แล้วก็ใช้บัตรประชาชนวางในใบแสดงเจตจำนงใบแสดงเจตจำนง ส่งมายี่ทุกคนส่งส่งมาให้ทะลุ ถึงสี่สิบล้านใบสี่สิบล้านใบนะครับ แล้วไอ้ไอ้รัฐธรรมนูญฉบับยี่สิบเนี่ยมันก็จะจบ เพราะว่าเมื่อประชาชนส่งใบแสดงเจตจำนงมาสี่สิบล้านใบแล้วนำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเมื่อประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง รัฐธรรมนูญปี หกสิบหรือรัฐธรรมนูญฉบับยี่สิบก็ตกไปเลย แล้วก็จะเกิด รัฐบาลเฉพาะกาลขึ้นเพื่อดูแลประเทศไปสองปี ในช่วงเปลี่ยนถ่ายประเทศอย่างเงี้ย นี่คือ การ เลือกตัวเองไปเป็น ประมุขฝ่ายปกครองคือเป็นรัฐบาลเลยแต่ช่วงแรกท่านยังเป็นรัฐบาลไม่ได้ นะอันนี้ไม่ใช่เป็นการโกหกหลอกลวงนะครับหมายว่า ระบบระบอบใหม่ท่านจะต้องเรียนรู้ระบบระบอบใหม่ท่านต้องเรียนรู้สองปีเพื่อที่จะปกครองประเทศเอง เรียนรู้สองปีเพื่อที่จะ ใช้ทุนทุกคนจะได้ทุนสำรองบุคคลคนละ หกล้านถึงสิบหกล้านนะ จะบริหาร เงินตัวนี้อย่างไรท่านก็ต้องไปเรียนอีกสองปีช่วงเรียนเนี่ยต้องมีรัฐบาลเฉพาะกาลมาดูแล รัฐบาลเฉพาะกาลเป็นรัฐบาลของประชาชนนั่นแหละครับ มาจัดการคลี่คลายปัญหาทุกอย่างที่มันติดขัดกัน ที่มัน ตกยุคตกสมัยที่มันเป็นอุปสรรคล้างไปหมดกฎหมงกฎหมายหรือทิ้งหมด แล้วก็เขียนกฎหมายใหม่ ให้มันสอดคล้องกันนะครับเป็นแบบนี้ท่านจึงจะได้ประเทศไทยใหม่ที่เป็นประเทศประชาธิปไตยที่แท้จริงนั่นเอง เพราะฉะนั้น บ้านทุกหลังขอให้รู้ไว้ด้วยว่าท่านคือ พรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุดมีเสียงสมบูรณ์ในตัวแล้วเรียบร้อยโดยไม่ต้องจัดเลือกตั้ง เพียงแต่ให้ยืนยันตัวตนเอาบัตรประชาชนมายืนยันว่าฉันเลือกฉันเอง เป็นรัฐบาลเลยไม่ต้องไปจัดเลือกตั้งฉันเลือกฉันเองฉันจะเป็นรัฐบาลเพราะมีระบบระบอบ ให้ปกครองและบริหารประเทศได้อย่างยอดเยี่ยมเรียกว่าระบอบประชาธิปไตยชั้นสูง ซึ่งคือ ธงเนี่ยนี่คือธง ระบอบประชาธิปไตยชั้นสูงนะครับนะและต่อไปจะเป็นธงชาติไทยธงใหม่ต่อจากธงไตรรงค์นั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ใช้ ธงระบอบประชาธิปไตยชั้นสูงไปก่อน นะในช่วงสองปีนะครับ ธงนี้ ผมเพิ่งติด นะฮะ อ่าเดี๋ยวคลิปต่อไปท่านไปดูก็จะไม่ได้ติดนั่นหมายว่าคลิปนั้นทำตอนแรก คลิปนี้มาทำตอนท้ายสุด จะสรุปก็เลยมา เอามาไว้หัวเพื่อที่จะ เกริ่นนำเกริ่นนำว่าต่อไปท่านจะได้ฟังคลิปที่มันเต็มๆนะฮะแต่ตอนนี้มาเกริ่นก่อนว่า หรือมาเปิดตัวก่อนว่าเป็น พรรคการเมือง ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยมีเสียงสมบูรณ์ในตัวโดยไม่ต้องเลือกตั้ง เป็นพรรค ที่ใหญ่สมบูรณ์ นะ ทุกบ้านต้องภูมิอกภูมิใจ นะที่มีการประกาศให้บ้านทุกหลังเป็นสมาชิกพรรค แล้วเป็นสถาบันครอบครัวไทยมหาอำนาจที่เป็นพรรคการเมืองไปในตัว เพียงแต่ประชาชนนั่นนะเอาบัตรประชาชนมาวาง ในใบแสดงเจตจำนงซึ่งมันมีเจตจำนงอยู่ในนั้นไอ้เจตจำนงตรงนั้นแหละครับ ส่งมาแล้วทำให้ทำให้ครอบครัวท่านกลายเป็นพรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุด ส่งมานะครับต้องส่งนะครับ ไม่ใช่ไปเลือกตั้งนะครับ ท่านต้องเอา ใบแสดงเจตจำนงท่านอะ เอาบัตรประชาชนวางในใบแสดงเจตจำนงถ่ายซีร็อกเซ็นสำเนาถูกต้อง ส่งเป็นใบกระดาษ นะฮะ และอีกอันหนึ่งส่งทางออนไลน์ทางออนไลน์ก็จะมีนะครับส่งสองทางทางกระดาษ ทางออนไลน์ นะ ส่งมาแล้วเสียงทะลุสี่สิบล้านเสียงเมื่อไหร่ นั่น เรียกว่ารัฐธรรมนูญปีหกสิบจบลงตกลง ไม่มีอีกต่อไปรัฐบาล ตู่ก็จะไม่มีอีกต่อไป นะซึ่งช่วงนี้เขาก็จะหมดอายุอยู่แล้วในกลางเดือนมีนาก็ต้องประกาศยุบสภา แต่เราควรจะ ประกาศยุบสภากว่าจะเลือกตั้งก็ประมาณ เมษาพฤษภาประมาณนี้นะครับแต่เราจะ ที่นี่เก็บรวบรวมเสียงตั้งแต่หลังปีใหม่ไปเนี่ย ระยะเวลาสามเดือนเนี่ยมันควรจะได้สี่สิบล้านเสียงไม่ควรจะเกินสี่เดือน นะควรจะได้สี่สิบล้านเสียงแล้วเพราะว่า เวลาที่ยุบสภาแล้วต้องใช้เวลาเดือนครึ่งจึงจะเลือกตั้ง แต่อันนี้ผมให้ไปสองเป็นเบิ้ลเลย เป็นเดือนครึ่งสองครั้งก็คือสามเดือน นะก็คือสามเดือนสามเดือนก็ตกเดือนเมษาพอดีนะเมษาพอดีกลางเดือนเมษาก็พอดี ที่เราจัด ฉลองวันปีใหม่ไทยนั่นเองนะอย่างเอิกเกริกมันก็ควรที่จะ เป็นการฉลองระบบระบอบใหม่ชีวิตใหม่ของประชาชนด้วย ไปในตัวอย่างนี้นะฮะ ขึ้นอยู่กับ เสียงได้มาเมื่อไหร่มาเร็วถ้ามาเร็วภายในเดือนครึ่งเหมือนเลือกตั้ง ก็ประกาศในวันที่สิบสี่ตุสิบสี่กุมภาได้เลย นะวันแห่งความรัก นั่นคือวันที่ท่านรักตัวเองไง รักตัวเองจึงเลือกตัวเองเป็นรัฐบาลไปตลอดกาล ไม่ไปรักพรรคการเมืองแล้วไม่ไปเลือกแล้วฉันเลือกตัวเองเพราะฉันรัก ให้มาได้สี่สิบล้านใบ จะได้ประกาศในวันที่สิบสี่ กุมภาพันธ์วันแห่งความรักนั่นเองคือรักตัวเองรักประเทศไทย จึงได้เลือกตัวเองเป็นรัฐบาลเลยแล้วบริหารประเทศ ให้ผู้พรรคการเมืองทั้งหลายดูว่านี่ประชาชนบริหารประเทศ ได้ยอดเยี่ยมดีอย่างนี้ ไม่เละเทะเหมือนพวกรัฐบาลที่มาเล่นการเมือง นะครับเพราะว่าพรรคพรรคพรรคต่างๆเวลามามาเล่นการเมืองเนี่ย อ่ามันเล่นไปบนผลประโยชน์กันซึ่งเราดูจนเบื่อแล้วพอแล้วจบได้แล้วนะเพราะนั้น วันนี้ก็มาเปิดตัวบน หลังคาบ้าน นะเพราะว่าเป็นพรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจ เป็นพรรคที่มี เสียงสมบูรณ์ในตัวเพราะทุกๆบ้านมีบัตรประชาชนก็คือมีอำนาจอธิปไตย อยู่ครบถ้วนแล้วเพียงแต่คนในบ้านนั้นน่ะ ยืนยัน ยืนยันว่าฉันเลือกฉันเองปกครองประเทศเอง ซึ่งการยืนยันนี้เป็นการยืนยันที่จะเอา The Super Standard คือมาตรฐานที่สูงของประเทศไทยซึ่งมันมีระบบระบอบการปกครองมีประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยซึ่งจะได้ทุนสำรองคนละหกล้านถึงสิบหกล้าน แล้วก็มีระบบการค้าขายแบบใหม่มาแทนระบบทุนนิยม แล้วก็มีการสร้างเมืองใหม่ถึงยี่สิบเมืองเหมือนสร้างจังหวัดยี่สิบจังหวัด ซึ่งมันจะเกิดการฉุดเศรษฐกิจเดินทั้งประเทศเลย แล้ว ยังไปทำดีลตกลงกับต่างประเทศถ้าเราได้ชาติสมาชิกทำการค้าขายกันในระบบการค้าพอเพียงจิซึม ซึ่งมาแทน capitalism ถ้าได้ชาติสมาชิก ค้าขายกันในกลุ่มชาติกัลยาณมิตร สักยี่สิบประเทศขึ้นไปเนี่ยประชาชนก็จะได้ทุนสำรองเป็นสิบหกล้าน สิบหกล้านแล้วอยู่ในประเทศไทยแปดล้านไปอยู่ต่างประเทศแปดล้าน แบบนี้ประชาชนก็กลายเป็นนักธุรกิจ ที่จะต้องไปสร้างเมืองต่างๆในประเทศต่างๆท่านก็กลายเป็นเจ้าของเมืองในประเทศต่างๆแล้วก็มี พลเมืองเป็นเหมือนเป็นพนักงานของ ของเมืองเป็นพลเมืองท่านเป็นเจ้าเมือง นั่นคือคนไทย ทั้งหลายจะไปสร้างเมือง นอกจากสร้างในประเทศไทยแล้วสร้างในต่างประเทศด้วย เพื่อที่เพื่อที่จะให้ เศรษฐกิจ เดินในระบบเดียวกันไงเพราะเราจะใช้ระบบเศรษฐกิจ พอเพียงคิดซึมไงเราไม่ได้ capitalism พอเพียงคิดซึมแล้วก็ทำให้เงินสกุลบาทมันเป็นสกุล ที่แข็งขึ้น เป็นสกุลใหม่ของโลก เหมือนยูโรอ่ะเหมือนเงินยูโรแล้วเป็นอย่างนั้นประเทศไทยก็จะเป็น สกุลเงินหนึ่งของโลก เพราะเรามีชาติสมาชิกตั้งยี่สิบ สามสิบ สี่สิบประเทศอย่างเงี้ย ที่ใช้เงินสกุลเงินบาทแน่นอนก็ต้องเป็นเงินสกุลหนึ่งของโลก นะแบบนี้นะฮะทีนี้การจะเป็นได้ เราก็ต้องทำตัวเราเองก่อนก็คือเอาบัตรประชาชนวางในใบแสดงเจตจำนงสั่งกำหนดยกเลิกประเทศไทยทั้งหมดระบบระบอบอะไรไม่ไม่ใช้แล้วเลิกเลยนะใช้ระบบระบอบใหม่ที่อยู่ในคำสั่งสิบคำสั่งในใบแสดงเจตจำนงนั่นเองนะ แล้ว ท่านก็ ติดธง นะติดธงนะฮะ ระบอบประชาธิปไตยชั้นสูงนะครับ ติดทั่วบ้านทั่วเมือง บ้านไหนติดก็แสดงว่า สถานที่แห่งนั้น ก็จะติดแล้วจะเป็นมงคลแก่สถานที่แห่งนั้นนะเพราะมันจะเป็นระบบระบอบใหม่ที่มีความมั่งคั่งเจริญยิ่งใหญ่เป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์นั่นเอง ส่วน ติดที่ตัวจะเป็นเสื้อเป็นหมวกก็เหมือนกันใครติดแสดงว่าคนนี้โอ้เป็นคนไทยตัวจริงแล้ว อ่ะคนนี้เป็นคนไทยตัวจริงแล้วเป็นผู้ที่ปฏิวัติประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้วจิตใจเขาปฏิวัติเรียบร้อยแล้วนะเขาเป็นโสดาบันธิปไตยแล้วเขาจึงได้ติดอันเนี้ยนะฮะ เมื่อติดแล้วเนี่ยโอ้ท่านจะเป็นคนไทยอีกระดับหนึ่งแล้วเป็นโสดาบันธิปไตยนะแบบนั้นนะฮะก็ขอแจ้งให้ทราบนะครับ แต่ทีนี้หมวกเนี่ยเวลาไปดูคลิปต่อไปเนี่ยมันจะไม่มี เพราะว่าคลิปตอนนั้นยังไม่ได้คิดเพิ่งมาคิดหลังจากทำคลิปไปสองคลิปแล้วนะ จึงจะนึกออกอ๋อเราต้องติดนี้ดีกว่าเพื่อให้เห็นชัด ให้ให้ให้คนให้คนได้ดูได้รู้แต่ว่าพอมาเรียงลำดับผมจะเอาไอ้ไอ้ตอนหลังเนี่ยมาอยู่หน้า ก็คือคลิปเนี่ยกำลังพูดเนี่ยเดี๋ยวท่านไปดูคลิปสองคลิปคลิปใหญ่ยาวๆเนี่ยมันก็จะเป็น ไม่ไม่มีสัญลักษณ์นี้แล้วไม่มีสัญลักษณ์นี้ติดนะ ก็แจ้งให้ทราบไปเดี๋ยวจะงงกันนะเพราะในคลิปนี้เป็นคลิปเปิดตัวไงก็เลย เต็มยศหน่อย <laughs> นะด้วยธง ระบอบประชาธิปไตยชั้นสูงนั่นเองนะครับเอาละ ผม แอดธรรมาธิปไตยนะเป็น เป็นผู้ก่อตั้ง เป็นผู้ ออกแบบระบบระบอบทั้งหมด อ่า เรียกว่า super standard นั่นแหละที่ผมออกแบบอยู่มีสี่แพลตฟอร์มแล้วก็มีสิบปฏิวัติท่านก็เข้าไปดูรายละเอียดแล้วกันนะไปดูตรงนั้น ส่วนตรงนี้ก็จะมา แนะนำเปิดตัวให้รู้ว่าเออตอนนี้มีทางเลือกนะประชาชน มี พรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุดสมบูรณ์ที่สุด และเป็นพรรคการเมืองที่ไม่ได้อยู่ภายใต้กฎหมาย รัฐธรรมนูญอ่าเป็นพรรคการเมืองโดยธรรมชาติโดยธรรมชาติซึ่งถูกหลักวิชาพรรคการเมืองจะต้อง จะต้องเป็นแบบ ธรรมชาติอ่ะไม่ใช่เป็นพรรคการเมืองที่มีเงินลงทุนเนี่ยมาลงทุนนี้ต้องเป็นพรรคที่ไม่มีเงินอย่างผมเนี่ยเป็นคนแรงงานนะ นะทำงานเดือนชนเดือนแค่นั้นเองมันก็ไม่มีอะไรชีวิตตกงานก็ไม่มีรายได้ เหมือนทุกวันเนี้ยตกงานอยู่ไม่มีรายได้นะก็ต้องมา อาศัยบ้าน ญาติญาตินะ ก็ แจ้งให้ทราบแต่ว่ามีองค์ความรู้ระดับโสดาบัน ก็จึง ทำคลิปนี้ออกมาเพราะว่าประเทศไทย มันถึงจุดที่จะต้องเกิดใหม่แล้วอ่ะแล้วโลกเขาก็เซตตัวกันใหม่หมดแล้วอ่ะ โลกเขาเซตระบบระเบียบอะไรกันใหม่หมดแล้วเตรียมตัวใหม่หมดแล้ว เราจะมาอยู่เป็นประเทศไทยเดิมๆ นะตกยุคตกสมัยเก่าๆอยู่ในวัฒนธรรมเก่าๆอย่างนี้ไม่ได้แล้ว นะประชาชนทั้งหลายท่านต้องบอกตัวเองว่า เราจะไม่ยอมให้ประเทศไทย ไปเรื่อยเปื่อยเฉยๆอยู่อย่างเงี้ยโลกเขาเปลี่ยนแล้วก็ยังไม่เปลี่ยนอะไรเลยอย่างนี้ไม่ไม่ได้ไม่ถูก ท่านจะต้องสั่งเปลี่ยน โดยบัตรประชาชนที่ท่านมีมันเป็นอำนาจสูงสุดอยู่แล้วแต่ท่านเอาบัตรประชาชนเนี่ย ไปเลือกโจรที่สุดทุกทีเข้าคูหาเลือกทุกทีอย่างเงี้ยอย่างนี้ประเทศก็วนอยู่ในวงจรอุบาทไม่ออกทุกทีอ่ะก็เนี่ยก็ท่านนี่แหละเป็นผู้ที่ไปทำให้ประเทศมันอยู่ในวงจรอุบาทออกไม่ได้ก็เพราะไปเลือกโจรที่สุดเลือกพรรคการเมืองนั่นแหละซึ่งพรรคการเมืองมันเป็นการ เขียนผิดเขียนรัฐธรรมนูญผิดกำหนดมาผิดพรรคการเมืองมันจึงผิดหมด ท่านไม่ต้องไปเลือก ให้มันจบยุคจบสมัยไปเลยแล้วท่านเลือกตัวเอง เลือกตัวเองนี่แหละเป็นรัฐบาลเลยเพราะมันมีระบบระบอบใหม่มาให้เรียบร้อยแล้วปกครองประเทศได้เลยเป็นต้นแบบของโลก นะทีนี้ท่านก็สงสัยว่ามันเป็นยังไงอย่างไรก็เข้าดูในคลิป ชุดที่สองมันจะเป็นชุดที่เกี่ยวกับผัง ท่านดูแล้วจะเกิดปัญญาเป็นสุขอธิปไตยพอดูผังแล้ว ปัญญาก็จะเกิด อันนี้ลมแรงนะฮะไม่มีอะไรไปวางไว้เฉยนะครับ ก็อย่าถือว่าเป็นลางอะไรเลยนะครับ ลม ก็เป็นธรรมชาติการตกก็เป็นธรรมชาติตกแล้วหยิบขึ้นมาได้ครับ ก็ติดตั้งได้ซ่อมได้ แล้วจะเรียกเป็นลางร้ายไหม แก้ได้อ่าเข้าใจนะคงไม่ถือเป็น ลางร้ายอะไรนะไม่ต้องไปถือกันแล้วมันคนละยุคกันแล้วนะ ถึงมันจะนั่นก็เปลี่ยนซ่อมได้นะอยู่ที่เจตนาเจตจำนงนะเพราะนั้นในใบแสดงเจตจำนงผมนะ ท่านส่งมาแล้วกันเจตจำนงมันจะบอก ไปตามคำสั่งนั้นเพราะมันเป็นอำนาจอธิปไตยอำนาจสามดุลสั่งเพราะนั้นต้องเป็นไปตามเจตจำนงในใบนั้น อย่างแน่นอนอย่างแน่แท้ ไม่มีใครมาหยุดได้เพราะ เมื่อส่งมาสี่สิบล้านใบประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง ของเจ้าของอธิปไตยเท่านั้นรัฐธรรมนูญก็ไม่อยู่แล้วใครจะมาหยุดได้รัฐธรรมนูญยังไม่อยู่เลย เพราะเนี่ยไอ้กฎหมายความมั่นคงเนี่ยมันสูงกว่ารัฐธรรมนูญมันเป็นกฎหมายพ่อ รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายแม่เป็นกฎหมายแม่บท อันนี้มันกฎหมายพ่อเลยนะมันสูงกว่ากฎหมายแม่ แม่ใหญ่ภายในบ้านแต่พ่อนี่ใหญ่ นอกบ้าน ทั้งแผ่นดิน เข้าใจใช่ไหมนั่นคือกฎหมายพ่อก็คือกฎหมายความมั่นคงนั่นเองก็คือกฎหมายตัวเดียวกับที่ทหารมารัฐประหารแล้วมีใครหยุดทหารได้ไหมล่ะ ทุกคนก็ยอมหมดเข้าใจนะอันเดียวกันหลักการเดียวกันนั่นเอง โดยที่ที่นี่ไม่ต้องใช้รถถังของทหารแต่ใช้บัตรประชาชนของประชาชน ก็เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงประเทศได้พาประเทศออกจากวงจรอุบาทได้แล้วไปเกิดใหม่เป็นชาติ มหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ซึ่ง จะเป็นได้ก็ต้องทำตาม step ขั้นตอนที่ผมได้ให้ไว้ใน roadmap สอง เท่านั้นประเทศไทยก็จะเกิดใหม่เอาละ ช่วงเปิดตัวนี้ก็ จบเพียงเท่านี้มาแนะนำเปิดตัวว่าท่านไปเดี๋ยวฟังก็จะมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายก็ไม่อยากให้ตรงนี้มันยาวมากมาสิบนาทีละ สิบหรือสิบเก้า สิบเก้าอ่า อีกนาทีนึง ก็ ประชาชนคนไทยที่มีบัตรประชาชนท่านต้องบอกกับตัวเองแล้ว หรือสะกดจิตตัวเองเลยก็ได้บอกคือคือต้องสะกดจิตตัวเองอ่ะเพราะว่าท่านจะชอบไปเลือกพรรคการเมืองไงมันติดใจในพรรคการเมือง แต่ผมบอกว่าไม่ต้องหรอก ให้มันจบยุคไปเถอะ ท่านได้ทำมาแล้วได้เลือกพวกเขาเหล่านั้นมาแล้ว พอกันแล้ว จบคราวนี้เลือกตัวเองให้โอกาสตัวเองบ้างสิ การที่ท่านเลือกตัวเองเนี่ย พาประเทศออกจากวงจรอุบาทเนี่ยมันคือการตอบแทนคุณแผ่นดินที่ดีที่สุด ว่าเดี๋ยวท่านเกิดมาในประเทศไทยท่านได้ตอบแทนคุณแผ่นดินแล้วหรือยัง ท่านยังไม่ได้ตอบแบบตอบแทนคุณแผ่นดินอย่างที่เรียกว่า สมน้ำสมเนื้อที่เกิดมาแล้วเราเนี่ยแหละเป็นผู้ที่ทำให้ประเทศมันออกจากวงจรอุบาทได้ ไม่อยู่ในระบบระบบเก่าไม่ต้องไปเลือกอีกแล้วเลือกต้องเลือกตั้งไม่ต้อง นะ ต้องเลือกตัวเองเพื่อไปเป็นรัฐบาลเลยประเทศก็จะออกจากวงจรอุบาท แล้วมันจะเกิด กิจกรรมใหม่ๆเกิดบทบาทใหม่ๆแนวทางใหม่ๆความมั่งคั่งท่านก็จะเกิดขึ้น ทุกอย่างใหม่หมดเป็นของเรียนรู้ใหม่ ผมเลยต้องใช้หมวกแบบ ที่มันดูตื่นเต้น นะ เอามาใช้ให้มันดูแปลกใหม่ดูน่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจนะหมวกนี้ก็เป็นหมวก ใส่เล่นๆนั่นเองนะ แต่ว่า มาสร้างบรรยากาศให้มันไม่ไม่เครียดมากนักนะ นะเพราะว่ามันไม่ได้เป็น หน่วยราชการอะไรอยู่ในฟอร์มที่ต้องจัดเป็นพิธีกันอะไรอันนี้เป็นเรื่องของแบบชาวบ้าน เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน เป็นคนแรงงานแต่มีองค์ความรู้ระดับโสดาบันธิปไตย จึงมาทำ รถแบบสองขึ้นมานะในในรถแบบสองนั้นท่านเอาไปเทียบกับของ ของรถแบบหนึ่งได้เลยเอาไปเทียบกันได้เลย และองค์ความรู้ของผมเนี่ยที่อยู่ใน คลิปที่ท่านจะดูในชุดที่สองเนี่ยมันจะเป็นพวกผังต่างๆอธิบาย แผนผังอธิบายกฎเกณฑ์ต่างๆการปกครอง ทำไมเราจึงปกครองผิดพลาดแล้วเราจะไปแบบใหม่ไปอย่างไร ดูแล้วท่านจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยนะนะเอาเอาองค์ความรู้ผมที่มีนะไปเทียบกับ อาจารย์มหาลัยทั้งหลายได้เลยนะครับนะต้องเอาไปเทียบกับอาจารย์มหาวิทยาลัยเพราะว่าเขาสอนนักศึกษาเป็น สอนรัฐศาสตร์สอนเศรษฐศาสตร์นะฮะ สอนนิติศาสตร์อย่างเงี้ยเอาไปเทียบกันเลยนะ ว่าระหว่าง อาจารย์มหาลัยทั้งหลายนะครับ กับของคนชาวบ้านเนี่ยภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยอันไหนที่ประชาชนได้ประโยชน์สูงสุดได้มากกว่าดีกว่า แล้วก็ประชาชนอยากจะได้อยากใช้อันไหนล่ะเอาไปเทียบกันเลยนะเป็นแบบนี้ นะครับ ก็ นั่นแหละครับจำเป็นต้อง challenge เพราะว่า คนแรงงานไม่มีอะไรเลยครับไม่มีต้นทุนอะไรสิ้นความเชื่อถือไม่มี นะเพราะคนก็ไม่เชื่อ แต่ว่า มาท้า ให้ดูนะเพราะนั้นสื่อก็ช่วยรับคำท้า สื่อเนี่ยควรจะจริงๆเป็นหน้าที่ของสื่อนะครับ สื่อเนี่ยจะต้อง ค้นหาว่าการแก้ปัญหาการพาประเทศออกจากวงจรอุบาทเป็นได้อย่างไรนะครับแล้วไปเป็นชาติมหาอำนาจซอฟต์พาวเวอร์แบบไหนอย่างไร ไปเป็นต้นแบบโลกอย่างไร นะ ไม่ใช่ไปเสนอแต่ดราม่าการเมืองที่เราเสนอกันอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยตามติดทุกฝีก้าวอย่างเงี้ยมัน เหมือนมอมเมาประชาชนให้ติดในดราม่าอะไรเงี้ยแต่ว่ามัน มันไม่สามารถหลุดออกจากไอ้วงจรอุบาทที่เราติดกันได้เลย เพราะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนี่คือหลักวิชาที่ถูก หลักการที่ถูก ต้องนำมาก่อนแล้วมีวิสัยทัศน์ที่ใช่ที่ผมได้ออกแบบไว้ให้แล้วในวิสัยทัศน์ในรุ่นสองนั่นเองที่ใช่ มันจะต้องมีทิศทางก่อนนะมีการกำหนดแผนก่อน นะและยุทธศาสตร์วิธีอะไรมันจะตามมามันมีอยู่แล้วในนั้นนะครบถ้วนเลย นะเพียงแต่ว่า ท่านไม่ให้ความเชื่อถือแค่นั้นเองเพียงแต่ท่านเข้าไปนั่งดู นะสื่อทั้งหลายเข้าไปนั่งดูก็จะเห็นว่าโอ้นี่มันแตกต่างจากที่ท่านทำข่าวมาทั้งหลายอ่ะ ไอ้ที่ทำข่าวมันเป็นของแบบเหมือนเด็กๆเล่นกันนะนะแต่อันนี้เป็นโอ้โหวางเป็นมาตรฐานใหม่เลยจึงเรียกว่า The Super Standard Thailand ซึ่งสูงกว่า ยุโรปและอเมริกา เราไม่ต้องตามก้นฝรั่งละ ไม่ต้องตามก้นคนไทยผมไม่ต้อง คือผมพยายามผลักดันท่านนี้เป็นปัญญาโสดาบันประชาธิปไตย นะ ท่านเป็นแล้วท่านก็จะปกครองด้วยตัวของท่านเอง นะบริหารประเทศด้วยตัวท่านเอง ดีกว่าที่ ปล่อยให้เล่นการเมืองกันไม่รู้จบนะเอาละก็จะขอจบเพียงเท่านี้ สำหรับคลิปแนะนำพรรคการเมืองที่มีเสียง มากที่สุดใหญ่ที่สุดเป็นพรรคที่สมบูรณ์ในตัวโดยไม่ต้องไปเลือกตั้ง เพราะเราจะสถาปนาเองนั่นเองนะครับ ก็ ขอเชิญ ตอนนี้ก็ตกอีกแล้วถือไว้เลยดีกว่า มันตกได้ผมก็ถือได้ นะ ดูสิใครจะว่าเป็นลางร้ายไหมเอามาใกล้ๆเลยนะ ก็ขอประกาศ ด้วยธงระบอบประชาธิปไตยชั้นสูงซึ่งจะเป็นธงชาติลำดับต่อไป ขอประกาศปฏิวัติประเทศไทย โดยใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านที่มีมาตรฐานสูงกว่ายุโรปอเมริกา นะครับดังนั้น สื่อก็ควรที่จะเปิด ช่องทางใหม่ให้ประชาชนได้รู้ว่าบัดนี้มีพรรคการเมืองใหม่ มาประกาศตัวเปิดตัว แต่เนื่องจากเป็นพรรค แรงงานไม่มีทุนรอน ก็ต้องทำคลิปแบบนี้ สื่อก็ต้องนำเผยแพร่ให้ประชาชนได้รู้จัก ไม่ใช่แต จะได้ออกจากบ่วงตะลุมบาทแล้วไปเกิดเป็น ชาติมหาอำนาจ ด้านซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งมีแผนเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วอยู่ในสิบปฏิวัตินั่นเองดังนั้นขอเชิญทุกท่านเข้าเรียนรู้คลิปของแอดธรรมาธิปไตยกันทุกๆคนที่มีบัตรประชาชน พลาดไม่ได้ต้องเรียนรู้ทุกคนครับ ผมแอดธรรมาธิปไตยยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีครับ